ให้ท่านชมนะครับ รจนาเสี่ยงพวงมาลัย จาก ละครรำศิวพรศิลป์นะครับดู สวยนะ นางเอกสวยนะครับดู ปีที่แล้วผมก็มาถ่ายปีนี้มาถ่ายอีก สวยขึ้นนะครับ
เมื่อเอยเออ
ดู
เอ
รจนาสวยนะครับผมอยากเป็นเจ้าเงาะมากเลย
ย เมื่ อ นั้น
อันนี้เจ้าเงาะนะครับนี่เจ้าเงาะ
เจ้า งอเออ เอยแส
อันนี้รจนา
นคน
โอ้ยผมอยากไปเป็นจริงๆเลย
เออ
อยากเป็นแทนจริงเลยอ่ะ สวยนะครับ
อาช
รจนา
พระ
รจนาสวยมากเลย
ธิดา เออ เอย วิลาวาน พุท
ละครรำศิวพรศิลป์นะครับ อยู่ที่แปดริ้วนะครับ
ดังดวง เดือนตอนนี้เงาะกำลังชมโฉมพระธิดานะครับ รจนา งามระมอบ พร้อมสิ่งนะเออ
นี่เจ้าเงาะนะครับเจ้าเงาะ
เออ อากิน สี เอย
หัวมันเงาะจริงๆเลยดู
นาง เอยธรณี เออ เอย ไม่มีมือ กระแส น้ำเท
ดูสวยไหมสวยไหมโอ้รจนา
เอยมีเพียงเหมือน ความเตือนเตือนจิตนะ คิด
เอาแล้วเอาแล้ว ที่นี่
ตา จากนะเออ
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินนะครับ ที่วัดใหญ่อินทารามนะครับตอนนี้
เออ
รำถวายต่อหน้า
อา ธิษฐาน
พระเจ้าตากสินนะครับ
เอ ย แม่พูดจา เอยเสียง เออ
เห็นไหมครับป้ายวัดใหญ่อินทารามให้ท่านดู นี่คือพระเจ้าตากสินนะครับซึ่งตอนนี้มืดแล้ว คนก็มาไหว้กันเยอะแยะเลยนะครับ มากราบไหว้ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับดู ยี่สิบแปดธันวาวันนี้วันที่สามสิบนะครับ เราหันมาดูเจ้าเงาะใหม่นะครับ
ห่วงน้อง
สวยมากเลยเจ้าเงาะอ้ายไม่ใช่ รจนานะครับรจนาสวย
ลู กพี่ เป็นน้อง
ไม่ยอมหันมาสักที
รัก เมื่อ เออ
สวยนะครับเด็กๆรำเก่งมากเลยนะครับดู
เมื่อนั้น
เดินไปรอบๆดูก่อนนะครับดู
รจนา นาลี เอ
ดูให้เห็นสองคนเลยนะครับดู
ย
นี่เจ้าเงาะครับเจ้าเงาะ
สา
นั่งแล้วนั่งแล้วพายเรือพายเรือโอ้ไม่ใช่
เทพไทยอุประทัมเออ เออเอ
เอาแล้วซอยเท้าแล้วครับ
ลงรัก
เจ้าเงาะ
ลูก
เป็นโรคเหน็บชานะครับซอยเท้าแล้ว เหน็บชาจะได้หายนะครับดู ดูคนร้องข้างหลัง นี่คือคนร้องนะครับ ข้างหลังเตรียมตัวขึ้นอีกชุดหนึ่ง
นางเห็นลูกสวย
เราเดินรอบข้างๆนะครับ
เออ อยู่ ชั้นใน
ยกขาแล้วยกขาแล้ว
เอารูปงอ สวมใส่ เออ ให้คน ลง
จะเงาะซอยขาแล้วเหน็บชากิน
ใจไกล
เลยต้องซอยเพื่อให้เลือดลมเดินนะครับ
ไม่ เออ
ดูดูมโหรีมโหรี
เอย
ดูกลองครับกลอง
สอง เอ่ย รักเป็นทองทางองค์ เออ เออ
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับดูมโหรี เอาละครับดูต่อ
ชอยบุญ เราใส
ดูรจนาดีกว่ารจนาสวยมาก รจนาคนนี้โตขึ้นสวยน่าดูนะครับ
จึงได้ ที่เมื่อ เอ
มาวัดใหญ่ทุกปีนะครับต่อ็ไปคงจะดังน่าดูคน้นี้
อมาเป น ผู ครองเออ อาปาง นา ทิศทางนางเสียงเออ เออ แม้ว่า เคยส่ง
แปดนาทีแล้วยังไม่ยอมเสี่ยงพวงมาลัยสักทีเลยดู
เอ อ ที่รอง รัก เอย
เสี่ยงสักทีสิครับ
หอม หาย ปวงมาลัย
เอาอีกแล้วซอยเท้าอีกแล้วด
นีี้ไปทอง
มันคันอะไรกันนักหนาเนาะ
เจ้า งอ รูปทองจงประจักษ์ เสียง แล้ว ชมยง น้องรัก พินปาก ทิ้ง ห่วง มาลายไป
เอาแล้วเสียงแล้วครับเสียงแล้ว ยัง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 
ท่านกำลังรับชมอยู่นะคะในการรำชุดรจนาเสียงพวงมาลัย จากละครรำคณะศิวพรศิลป์นะคะ ทีมงานอย่าลืมเรียกใช้ละครรำคณะศิวพรศิลป์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่ง
ดูมโหรีนะครับมโหรี
หก หกศูนย์สี่แปด
ดูนะครับตีกลองคนตีกลอง
อยู่ฉะเชิงเทราวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ
เด็กตัวนิดเดียวนะครับ
แต่เราไปรำประจำที่นู่นนะคะ
น่าจะเป็นนักเรียน
ไปรำประจำวัดหลวงพ่อโสธรคลองหาก็วัดนั่นเอง
รู้จักทำมาหากินดีมากเลยนะครับดู
ออกนอกสถานที่ วันที่ห้าก็ไปรำวัดนครคงคา งานพ่อแม่อาจารย์มา
เสียงแล้ว
สวัสดีเงาะรจนานะคะถ้าดูซ้ายไม่มีถ้าดูที่ขวาก็ไม่มีเงาะก็ไม่มา โอ้ อา โอ้ อา เจ้าเงาะก็มาที่น้องเงาะก็ว่า โอ้ รจนา ที่รจนาไม่ยอมเสียพวงมาลัย ให้เจ้าเงาะ เงาะก็ไม่โกรธรจนาก็จะรำใจเงาะ รจนาก็จะตามเงาะนะ
ความรู้สึกผมอยากจะเข้าไปเป็นเจ้าเงาะมากเลยนะครับดู
พี่เงาะจ๋า พี่เงาะ พี่เงาะอยากได้พวงมาลัยรจนาไหมจ๊ะถ้าพี่เงาะอยากได้ พี่เงาะคอยรับนะจ๊ะ รจนาจะเสียไปให้นะจ๊ะ
มันคุยอะไรกันวะ
แต่เงาะก็ว่าถ้าอยากได้พวงมาลัยรจนารจนาให้พี่คนเดียวนะน้องนะ
ถ้าเกิดมันโยนมา ที่ผมผมจะเลิกถ่ายแล้วเข้าไปเลย เดี๋ยวรจนา
เจ้าเงาะดูมือซ้ายก็ไม่มีพวงมาลัยดูมือขวาก็ไม่มีพวงมาลัยเจ้าเงาะก็จะทำไง
สวยๆอย่างนี้
โห นย์ ห้า ศูนย์ ห้า เจ้าเงาะก็โกรธรจนา ที่ไม่ยอม เสี่ยงพวงมาลัยให้ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่เจ้าเงาะ เจ้าเงาะไปรับรางวัลจากคุณแม่ขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่ ที่ให้รางวัลเจ้าเงาะรจนา
ได้รางวัลแล้วโอ้สุดยอด
พี่เงาะไม่อยากได้พวงมาลัย เดี๋ยวรจนาจะให้ท่านผู้ชมนะคะ จะให้มือกล้องเลยนะคะ ให้แม่แม่อยากได้พวงมาลัยไหมจ๊ะ แม่อยากได้พวงมาลัยคอยรับนะจ๊ะ พี่เงาะก็ไม่อยากได้นะ คุณแม่อยากได้พวงมาลัยคอยรับนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะ
ได้รางวัลเลยต้องรำให้ดูนะครับ
รจนาจ๋า
สวยสวยนะครับคนนี้สวย
รจนาจะให้มือกล้องก็ได้นะรจนาจะให้พวงมาลัย พี่เงาะอยากได้พวงมาลัยรจนาพี่เงาะคอยรับนะจ๊ะ
ก็คุยกันนะครับว่าแบ่งกันยังไงดี
รจนาที่ ให้จ้ะเจ้าเงาะก็อยากได้รจนาก็เจียมอายนะจ๊ะ รจนาก็อายเจ้าเงาะก็ดีใจ รจนาก็ อายุสิบห้านะคะเด็กหญิง วชิตาพรนะคะน้องเบนนะคะ น้องเพชรนะคะ เจ้าเงาะก็เด็กหญิงพนิดา น้องแก้วอายุสิบหกนะคะ เป็นเจ้าเงาะ และแล้วรจนาก็เสี่ยงจับลูกสาว
ได้ไปแล้วโอ้
ในลูกข้างในเจ้าเงาะเป็นทอง
เสียดายไม่มาให้ผมนะ
พลอยก็เป็นลูกคู่กัน เลยเสี่ยงพวงมาลัยไปให้ เจ้าเงาะก็ดีใจ
โอเคครับจบ